สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า ยายม้วนสิพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอันน้ำบวกนี่นะคะ ทุกปีได้สาจ้าพี่น้อง 3-4 มื้อก่อนยายม้วนมากะเห็นมีน้ำอยู่ ยายม้วนกะว่าคงจะมีปลานะคะ มามื้อนี้เพิ่นแห้งจ้ะพี่น้อง แต่ยายม้วนเพิ่นเห็นได้ยินเสียงโบบะโบบะอยู่ทางใต้ขี้ดิน เห็นแต่พี่น้องเพิ่นลงคลิปให้เบิ่งจ้ะ ว่ามีปลาเข้าไง ยายม้วนก็บ่เชื่อนะคะ หรือจะมีอีหลีบ่คะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายม้วนจะพาจกหาเบิ่งจ้ะพี่น้อง มันเข้าไงอีหลีบ่นะคะ เข้าไงอีหลีบ่นะคะ เข้าไงอีหลีบ่นะคะ มาเบิ่งกับยายม้วนกันจ้าพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งมันอยู่ซื่อใดจ้ะพี่น้อง มันสิอยู่ซื่อใด มันคือเสียงปลาโคกคากโคกคากอยู่ไส ม้วนสิค้นเบิ่ง คือดังโคกคากโคกคาก มันมาอยู่ในคุก็บ่แม่น อยู่ไสล่ะพี่น้อง เสียงปลาดังอยู่จงจางจงจาง เอ้า เสียงปลามันดังอยู่ไสยายม้วนวะ ว้าย ปลาค่อน้อยพี่น้อง หู มันเป็นหู มันเป็นหู พี่น้องจ๋า โอ้ย เพิ่นว่าปลาเข้าไง ยายม้วนน่ะว่าสิเห็นปลาเข้าไง คือพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง คือดังจงจางจงจางทั้งลุ่มยายม้วนว่า แค่เพิ่นมีหู อยู่ไสล่ะพี่น้อง ปลาสิอยู่ไส เห็นฮอยหลายอยู่ แต่ว่าบ่เห็นบ่อนอยู่ เข้าไงอยู่ไส สิมันไปไสนี่ ตัวดังควงกลางควงคาง โอ้ย มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง เห็นหูเดียวจ้า ปลาค่อน้อย ยายม้วนล่ะว่าเห็นตั้งแต่เพิ่นว่าหย่มขี้ตมเยะเยะเยะ เพิ่นว่าปลาเข้าไงอยู่ทางลุ่มเพิ่นว่า ยายม้วนว่าแม่นมันสิแม่นคือเพิ่นว่าน่ะ ปลาเข้าไง ยายม้วนก็บ่เคยเห็น สิมีซะบ่เพิ่นว่า แล้วบ่มีดอกพี่น้อง มันค่ะ มันอยู่ในหู มันอยู่ในหูจัง มันอยู่ในหู ปลาอยู่ในหู บ่แม่นปลาอยู่ในไง โอ้ย นี่ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปลาดุก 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 เอ้ย จ้ะพี่น้อง มันอยู่ในหู มันอยู่ในไงคือพี่น้องเพิ่นว่าหยุ่มแยะแยะ หยุ่มแยะแยะไปเพิ่นว่า ไปเห็นปลา งัดขึ้นมามีแต่โตใหญ่ๆ ยายม้วนละว่ามันสิเป็นคือเพิ่นว่า เฮ้ย เกิดมาบ่เคยเห็นเพิ่นว่า สิพ้อละบ่บานปลาเข้าไงเพิ่นว่า โอ้ ตัวนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย มันเข้าหู มันเข้าหู มันปลาเข้าไงจ้า มีเท่านี้แหละจ้า ปลาค่อน้อย โอ้ย ดีใจเบิด ว่ามันสิเห็นปลาเข้าไง คือพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง มันสิเห็นปลาเข้าไง คือพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง